ในตอนเย็นหลังจากกลับจากฮอกสมีดแล้ว แฮร์รี่มองไปทางโต๊ะของเรเวนคลอ แต่ว่าโชก็เดินจากไปโดยที่ไม่หันมามองแฮร์รี่เลย การแข่งขันควิดดิชใกล้เข้ามาถึง จินนี่ลงเล่นในตำแหน่งซีเกอร์แทนแฮร์รี่ และในวันแข่งขันจริงเธอก็ทำได้ดีมาก จินนี่จับลูกโกลเด้นสนิชได้ในเวลาเพียงแค่ ยี่สิบสอง นาทีเท่านั้น แต่ว่ากริฟฟินดอร์ก็ยังคงแพ้ไป สิบ คะแนน รอนยังคงล้มเหลวในการรักษาประตูเช่นเดิมในคืนนั้นแฮร์รี่ฝันเห็นระเบียงทางเดินอีกครั้ง แต่ว่าคราวนี้ประตูแง้มออก เขารู้สึกดีใจมากที่จะได้เข้าไปด้านใน แต่พอเขาผลักประตูเข้าไป เขาก็สะดุ้งตื่นเพราะเสียงกรนของรอน ในเช้าวันต่อมา แฮร์รี่ได้รับจดหมายจำนวนมากพร้อมด้วยนิตยสาร The Quibbler ที่มีรูปของเขาอยู่ที่หน้าปก และพาดหัวข่าวว่าแฮร์รี่ พอตเตอร์เปิดใจในที่สุดเรื่องความจริงเกี่ยวกับคนที่ไม่ควรเอ่ยนาม ในจดหมายนั้นมาจากคนที่อ่านนิตยสาร The Quibbler มีทั้งคนที่เชื่อและไม่เชื่อ อัมบริดมาถามแฮร์รี่ว่าไปให้สัมภาษณ์ตั้งแต่เมื่อไหร่ แฮร์รี่ก็ตอบไปว่าตอนที่ไปฮอกสมีดครั้งล่าสุด และนั่นก็ทำให้อัมบริดสั่งห้ามแฮร์รี่ไปที่ฮอกสมีดอีก และเธอก็หักคะแนนกริฟฟินดอร์ห้าสิบคะแนนด้วย ในวันเดียวกันนั้น มีกฤษฎีกาฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด ติดประกาศว่า นักเรียนคนใดมีนิตยสาร The Quibbler ในครอบครองจะถูกไล่ออกจากโรงเรียน แต่ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ เพราะว่านักเรียนทุกคนได้อ่านนิตยสารเล่มนี้กันทั้งหมดอัมบริดคอยสุ่มตรวจกระเป๋านักเรียนเพื่อค้นหานิตยสารนั้น แต่ว่าพวกนักเรียนก็เสกคาถาทำให้นิตยสารกลายเป็นหนังสือเรียน อาจารย์คนอื่นๆก็แสดงการสนับสนุนแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยวิธีอื่นนะคะ เช่นศาสตราจารย์สเปราต์ให้คะแนน ยี่สิบ คะแนน เพราะว่าแฮร์รี่ส่งกระป๋องรดน้ำให้เธอ ศาสตราจารย์ทรีโลนีก็ร้องห่มร้องไห้ และบอกว่าแฮร์รี่เนี่ยจะไม่ตายก่อนกำหนด เขาจะอยู่จนแก่เฒ่า ได้เป็นรัฐมนตรีและมีลูกถึง สิบสอง คน โชแชงก็วิ่งมาหาแฮร์รี่และบอกว่าแฮร์รี่กล้าหาญมากเรื่องบทสัมภาษณ์นั้น และเธอก็หอมแก้มแฮร์รี่ก่อนที่จะวิ่งจากไป เชมัส ฟินิกันก็กลับมาคุยกับแฮร์รี่เหมือนเดิม เขาบอกว่าเขาเชื่อแฮร์รี่ และเขาก็ส่งนิตยสาร The Quibbler ไปให้แม่ด้วย ในตอนเย็นวันนั้นลูน่าก็มาบอกแฮร์รี่ว่านิตยสารไม่เคยขายหมดเร็วขนาดนี้มาก่อน และพ่อต้องตีพิมพ์ใหม่อีกหนในคืนนั้นแฮร์รี่ฝันเห็นตัวเองนั่งอยู่บนเก้าอี้ มีคนคุกเข่าอยู่ตรงหน้าและพูดว่า เขาขออภัย เขาเคยทำงานที่กระทรวงเวทมนต์มาก่อน เขารู้ว่าโบ๊ทเอามันออกมาไม่ได้ โบ๊ทต่อสู้กับคำสาปที่ลูเซียสมัลฟอยเสก และแฮร์รี่ก็ตอบชายคนนั้นไปว่า รูควูด แกทำดีมาก เราจะเริ่มต้นกันใหม่ ลอร์ดโวลเดอมอร์สำนึกในบุญคุณ แฮร์รี่หันไปมองกำแพงที่มีกระจกแขวนอยู่ และเขาก็เห็นใบหน้าของโวลเดอมอร์สะท้อนกลับมา แฮร์รี่กรีดร้องจนเพื่อนๆต้องวิ่งมาดู เขาเลยเล่าให้รอนและเฮอร์ไมโอนี่ฟัง ตอนนี้พวกเขาเข้าใจว่าพวกผู้เสพความตายต้องสั่งให้โบ๊ทไปขโมยบางอย่างมา และโบ๊ทก็ฝืนสู้จนต้องเข้าโรงพยาบาล แต่พอโบ๊ทมีอาการดีขึ้น พวกผู้เสพความตายก็ส่งต้นกับดักมารไปเป็นของขวัญวันคริสต์มาสเพื่อหวังปิดปากเขาส่วนสเตอร์จิสพอตมอร์ก็ถูกจับ เพราะพยายามผ่านประตูนั้น เฮอร์ไมโอนี่มั่นใจว่าลูเซียสจะต้องเป็นคนเสกคำสาปสะกดใจใส่สเตอร์จิสเหมือนกัน ในเย็นวันหนึ่งระหว่างการฝึกการสกัดใจ สเนปก็เห็นว่ามีคนคุกเข่าอยู่ตรงหน้าของแฮร์รี่ เขาเลยถามว่าความทรงจำอันสุดท้ายนี้คืออะไร แต่แฮร์รี่ก็ตอบว่าเขาไม่รู้มันเป็นแค่ความฝัน สเนปก็เลยเตือนว่าเขาเสียสละเวลามาสอนแฮร์รี่ เพราะต้องการให้แฮร์รี่หยุดเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ และมันก็ไม่ใช่เรื่องของแฮร์รี่เลยที่ต้องมาคอยสืบว่าโวลเดอมอร์พูดอะไร จู่ๆก็มีเสียงกรีดร้องของผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นมาจากที่ไหนสักแห่ง สเนปและแฮร์รี่ก็เลยรีบออกไปดู ปรากฏว่ามีนักเรียนจำนวนมากยืนดูเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น ศาสตราจารย์ทรีโลนียืนอยู่กลางห้องโถง และอัมบริดจ์ก็พูดขึ้นมาว่ารัฐมนตรีได้ลงนามแล้วว่าให้สั่งปลดคุณ ดังนั้นจงออกไปซะ แต่ว่าดัมเบิลดอร์ก็เดินเข้ามาแล้วบอกว่ามันเป็นอำนาจของเขาที่จะสั่งให้ศาสตราจารย์ทรีโลนีอยู่ต่อ อัมบริดจ์มีสิทธิ์ไล่อาจารย์ออก แต่ไม่มีสิทธิ์ไล่อาจารย์ออกจากฮอกวอตส์ และดัมเบิลดอร์ก็สั่งให้มากอนนากัลช่วยพาทรีโลนีกลับขึ้นไปที่ห้อง อัมบริดจ์ก็เลยบอกต่อว่า แต่ว่าอาจารย์คนใหม่ต้องใช้ห้องนั้นนะ ดัมเบิลดอร์ก็เลยตอบว่าอาจารย์คนใหม่ไม่ต้องการใช้ห้องนั้น เพราะว่าเขาหาอาจารย์สอนวิชาพยากรณ์ศาสตร์คนใหม่ได้แล้ว และดัมเบิลดอร์ก็เชิญอาจารย์คนใหม่เข้ามา แฮร์รี่คุ้นตาอาจารย์คนนี้มาก เขาไม่ใช่คนค่ะ แต่ว่าเป็นเซนทอร์ครึ่งคนครึ่งม้าชื่อว่าฟิเรนซี ซึ่งแฮร์รี่เคยเจอเขาในป่าต้องห้ามตอนปีหนึ่ง นั่นทำให้อัมบริดจ์โกรธมาก เพราะว่าอัมบริดจ์เกลียดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นครึ่งมนุษย์วันนี้นักเรียนมีเรียนวิชาพยากรณ์ศาสตร์ ซึ่งมีฟิเรนซีเป็นคนสอน เขาเลือกที่จะสอนชั้นล่าง เพราะว่ามันลำบากมากถ้าจะเดินขึ้นบันได พอนักเรียนเข้าไปในห้องนั้น ก็เจอกับห้องที่มีพื้นหญ้า มีต้นไม้ดูเหมือนป่ามากๆ แฮร์รี่สังเกตเห็นรอยฟกช้ำรูปกีบม้าบนหน้าอกของฟิเรนซีด้วย ซึ่งฟิเรนซีถูกฝูงของเขาขับไล่ออกมาจากป่า เพราะว่าเขาตกลงรับตำแหน่งอาจารย์สอนที่นี่ พวกเซนทอร์เห็นว่านี่เป็นการทรยศต่อเผ่าพันธุ์ เซนทอร์ไม่ควรรับใช้มนุษย์ ฟิเรนซีก็เริ่มต้นสอนด้วยการบอกให้นักเรียนนอนลง และมองขึ้นไปบนเพดาน เพดานนั้นมีดวงดาวเต็มไปหมดเขาสอนให้นักเรียนอ่านคำทำนายจากดวงดาว และอ่านคำทำนายจากการเผาสมุนไพรและใบไม้ หลังจบคาบ ฟิเรนซี่ก็ขอคุยกับแฮร์รี่ เขาบอกว่าฝากไปเตือนแฮกริดหน่อยว่าสิ่งที่แฮกริดทำอยู่นั้นไม่ได้ผลหรอก ตัวเขาเองอยากจะไปเตือนแฮกริดด้วยตัวเอง แต่มันก็เสี่ยงที่จะเข้าไปใกล้ป่า แฮกริดเคยช่วยเหลือเขาไว้ และเขาก็อยากจะตอบแทน แต่ว่าเขาบอกอะไรไม่ได้มาก เพราะว่ามันเป็นความลับของแฮกริด แฮร์รี่ก็ทำตามนั้น แต่ว่าแฮกริดก็ยังคงไม่ยอมบอก เขาบอกแค่ว่าสิ่งที่เขาทำมันสำคัญกว่างานของเขา ดังนั้นไม่ต้องห่วงเขาหรอก การนัดพบปะของกองทัพดัมเบิลดอร์ยังคงเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ แต่มีอยู่วันหนึ่งค่ะ ดอบบี้โผล่มาด้วยสีหน้าตกใจเพื่อบอกว่าอัมบริดกำลังจะมา แฮร์รี่บอกให้ทุกคนวิ่ง แฮร์รี่ก็รีบวิ่งออกมา และเขาก็ดันสะดุดล้ม ตามมาด้วยเสียงหัวเราะของพวกสลิธีริน อัมบริดก็เลยสั่งให้จับแฮร์รี่ไปที่ห้องทำงานของดัมเบิลดอร์ ที่ห้องทำงานของดัมเบิลดอร์ตอนนี้มีคนอยู่เยอะมาก ทั้งดัมเบิลดอร์ มักกอนนากัล รัฐมนตรีฟัด คิงส์ลีย์ ชัคเคิลโบล เพอร์ซี่ และพ่อมดอีกคนหนึ่งที่เป็นมือปราบมาร อัมบริดรายงานว่าแฮร์รี่แอบตั้งการประชุมลับ ซึ่งพยานก็คือมาเรียตาเพื่อนของโชแชงนั่นเอง ซึ่งในตอนนั้นมาเรียตาก็เอาเสื้อปิดหน้าเอาไว้ ฟัดบอกให้มาเรียตาเงยหน้าขึ้นมาพูด ไม่ต้องอายหรอก แต่พอเธอเงยหน้าขึ้นมา ฟัดก็ต้องตกใจจนกระโดดหนี ใบหน้าของมาเรียตามีสิวขึ้นเรียงกันเป็นคำว่าปากบอน และเธอก็เริ่มต้นร้องไห้ อัมบริดก็เลยดุให้ว่า อย่าเพิ่งห่วงสิวตอนนี้ เล่าให้ท่านรัฐมนตรีฟังว่าเกิดอะไรขึ้น แต่มาเรียตาก็ส่ายหัว อัมบริดก็เลยด่าเธอไปว่าเด็กโง่ เธอเล่าเองก็ได้ และอัมบริดก็เล่าว่ามาเรียตามาฟ้องเธอว่ามีประชุมลับที่ห้องต้องประสงค์ชั้นเจ็ด ดัมเบิลดอร์ก็เลยถามว่ามีหลักฐานไหมว่าชุมนุมนี้ก่อตั้งหลังจากกฤษฎีกาห้ามนักเรียนจัดตั้งชุมนุม ในตอนนั้นแฮร์รี่ได้ยินเสียงคิงส์ลีย์กระซิบอะไรบางอย่างจากด้านหลัง พออัมบริดหันไปถามมาเรียต้าว่าการประชุมนี้ดำเนินมานานแค่ไหนแล้ว พวกเขาประชุมกันเป็นประจำในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาใช่ไหม แต่มาเรียต้ากลับส่ายหัว นั่นทำให้อัมบริดตกใจมาก มักกอนนากัลก็ถามกลับไปอีกว่าไม่ได้มีการประชุมภายในระยะเวลาหกเดือนนี้ถูกต้องไหม และมาเรียต้าก็พยักหน้า อัมบริดก็เลยหันไปตวาดมาเรียต้าว่าเด็กนี่เป็นคนมาฟ้องเธอนะ และอัมบริดก็คว้าตัวมาเรียต้ามาเขย่า ดัมเบิลดอร์ถึงกับลุกขึ้นและชูไม้กายสิทธิ์ขึ้นมา เขาสั่งห้ามอัมบริดทำความรุนแรงต่อนักเรียน แฮร์รี่เริ่มสังเกตเห็นว่ามาเรียต้ามีอาการเหม่อลอย ตอนนี้แฮร์รี่ก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าเสียงกระซิบของคิงส์ลีย์คือเขากำลังเสกคาถาเปลี่ยนความทรงจำให้มาเรียต้าอยู่ อัมบริดก็พูดต่อว่าเธอได้หลักฐานมาก็คือกระดาษใบนี้ มีรายชื่อของผู้เข้าประชุมอยู่ และบนหัวกระดาษก็เขียนว่ากองทัพดัมเบิลดอร์ ดัมเบิลดอร์ก็เลยบอกว่าถ้างั้นเขาขอสารภาพละกัน นี่คือกองทัพดัมเบิลดอร์ไม่ใช่กองทัพพอตเตอร์ เขาก่อตั้งกองทัพนี้ขึ้นมา และตั้งใจว่าคืนนี้จะนัดประชุมกันเป็นครั้งแรก เขาอยากจะดูว่ามีคนสนใจเข้าร่วมกับเขาไหม แต่ว่ามาเรียตาดันเอาเรื่องนี้ไปฟ้องซะก่อน ในตอนนั้นมาเรียตาก็พยักหน้าเป็นการเห็นด้วย ดัมเบิลดอร์ก็บอกต่อว่าเขาก่อตั้งกองทัพนี้ขึ้นมาเพื่อต่อต้านกระทรวงเวทมนต์และล้มอำนาจฝัด แฮร์รี่ก็ตะโกนออกมาทันทีว่าไม่นะอย่าทำแบบนี้ แต่ดัมเบิลดอร์ก็สั่งให้แฮร์รี่เงียบไว้ ฝัดบอกให้เพอร์ซี่จดทุกอย่างไว้ให้หมด ทั้งเรื่องที่ดัมเบิลดอร์สร้างกองทัพเพื่อต่อต้านกระทรวงเวทมนต์และวางแผนจะล้มอำนาจเขาด้วย และให้ส่งรายงานไปที่หนังสือพิมพ์ Daily Prophet และดัมเบิลดอร์จะต้องถูกจับตัวไปส่งที่กระทรวงเวทมนต์ และหลังจากนั้นจะส่งต่อไปที่อัสคาบัน ซึ่งเพอร์ซี่ก็รีบทำตามคำสั่งทันที แต่ดัมเบิลดอร์ก็บอกว่าเขาไม่ไปตามคำสั่งของฝัดหรอก เพราะเขามีอะไรมากมายที่อยากจะทำ ต่อให้ส่งเขาไปที่คุกอัสคาบัน เขาก็จะแหกคุกออกมาได้แน่นอน และฝัดก็สั่งให้มือปราบมาร รวมทั้งคิงส์ลีย์จับดัมเบิลดอร์ซะ ในตอนนั้นเกิดเสียงระเบิดดังสนั่น มักกอนนากัลคว้าแฮร์รี่และมาเรียตาให้ก้มลงกับพื้น พอพวกเขาลุกขึ้นมาอีกที ฝัด เพอร์ซี่ อัมบริดจ์ คิงส์ลีย์ และมือปราบมารก็นอนแน่นิ่งดัมเบิลดอร์บอกว่าเขาจำเป็นต้องสาปคิงส์ลีย์ด้วย ไม่งั้นมันจะดูน่าสงสัย ฝากขอบใจคิงส์ลีย์ด้วยนะที่เปลี่ยนความทรงจำให้มาเรียตา พวกเขาจะตื่นในไม่ช้า พวกเราต้องทำเหมือนว่าเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้น และพวกเราไม่มีเวลาสื่อสารกัน แฮร์รี่ต้องเรียนการสกัดใจให้หนักเท่าที่จะทำได้ แล้วแฮร์รี่ก็จะเข้าใจเองว่าทำไมและดัมเบิลดอร์ก็ยกมือจับหางฟ็อกซ์ และทั้งคู่ก็หายวับไป หลังจากนั้นฟาจก็ลุกขึ้นมาถามว่าดัมเบิลดอร์หายไปไหน แต่ก็ไม่มีใครรู้ ภาพวาดของฟินแอสไนเจลัสก็พูดขึ้นมาว่าเขาไม่ค่อยเห็นด้วยกับดัมเบิลดอร์ในหลายๆเรื่องนะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาเท่จริงๆ